อืม
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
มื้อนี้เราสิไปเมืองปากเซเนาะพ่อแม่พี่น้องก็เลยสิถือโอกาสไปฝากจดหมายเนาะฝากจดหมายเพราะว่า มี เอฟ ซี จากทางฝั่งไทยว่า ให้อิหยังโดให้ส่งจดหมายไปหา หาอ่า
เราบ่จัก
หาพ่อวิไสกับแม่ที่เนาะเพราะว่าลูกของพ่อวิไสกับแม่ที่ไปกรุงเทพเนาะพ่อแม่พี่น้องไปกรุงเทพเท่าไหร่วะสองปีสองปีเฮ็ดบัตรเสียเนาะติดต่อพ่อแม่บ่ได้ก็เลยอยากให้ปีใหม่ค่ะ เอาจดหมายค่ะเขียนจดหมายแล้วก็ไปฝากให้ให้เพิ่นเนาะ ให้เพิ่นแล้วให้เพิ่นติดต่อหาลูกนะให้โทรหาลูกนะเพราะว่า จดหมายที่ปีใหม่เขียนก็มีอยู่บ้านเนาะพ่อแม่พี่น้องนี่ สบายดีพ่อวิไสแม่ที่สายสมุทรนามสกุลเพิ่นชื่อสายสมุทรเนาะ ข่อยมีชื่อว่าบ๊อบบี้ปีใหม่เฮ็ดช่อง YouTube ได้รับข่าวจาก เอฟ ซี ฝั่งไทย ว่ามีลูกชายของพ่อวิไสแม่ที่สายสมุทร มีชื่อว่าตองไปเฮ็ดงานอยู่ไทย และไล่เฮ็ดบัตรเสีย ต้องการติดต่อกลับบ้านแต่บ่มีเบอร์ถ้าหากพ่อวิไสแม่ที่ได้รับจดหมายนี้แล้วขอให้ติดต่อหาลูก ชื่อตองตามเบอร์โทรนี้เบอร์โทรก็มีแต่ว่าเบอร์โทรหาปีใหม่ใส่รหัสโทรไปไทยให้เลยเนาะรหัสศูนย์ศูนย์หกหก แล้วก็ ถ้าถ้าเบอร์ไทยมันมีศูนย์ข้างหน้าให้ลบศูนย์ออกเนาะแล้วก็ใส่แต่ แล้วก็ใส่แต่ศูนย์ศูนย์หกหกแล้วก็สู้ว่าเบอร์มีศูนย์หกก็เอาศูนย์ถิ่มแล้วก็เอาแต่หกเนาะ ก็เป็นหกสามตัวคั่นเด้เพราะว่ารหัสอีกสองตัวศูนย์ศูนย์หกหกแล้วก็หกสามสี่สามแปดแปดสามสาม แปดสามตัวแล้วก็สามเอาอีกเครื่องหนึ่งเด้อ
ใช้ไพ่โทรไป
บ่บักค่าว่าอ่าบักค่าว่าเบิ่งคลิปหั้นนะพ่อกับแม่เพิ่นเบิ่งคลิปก็ให้ติดต่อตามเบอร์นี้หั้นนะ ศูนย์ศูนย์หกหกหกสามสี่สามแปดแปดแปดสามสามเนาะ ขอขอบใจแล้วก็ พ่อวิไสแม่ที่บ้านนกกกเมืองโค้งแขวงจำปาสักเนาะพ่อพี่น้องนี่ตามจดหมายเพราะว่ามื้อนี้ปีใหม่กับบ๊อบบี้สิได้ไปเซหั้นนะก็เลยถือโอกาสนี้ไปฝากเนาะฝากไปกับรถเที่ยวเนาะพ่อพี่น้อง นี่ เดี๋ยวเราสิไปกันเลยเนาะพ่อพี่น้องไป ฝนตกเสาะหนทางเนาะ
ฮะ
ฝนตกเสาะทางวะ ใครอยู่ดอกมันเป็นสาย ตอนนี้เราก็มาฮอดคิวรถเมืองโขงแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง คิวรถเมืองโขงทางหน้า
นี่คันขาวใช้คันขาว
เออคันขาวทางหน้า
นี่บ่
ย้านแม่นว่าจ้ะหั้นเด้เมืองโขง
เด้
อ้า
แอนเมืองโขง้
เด
ถามแล้วบ่
ถามว่าจั่งใดโด
ว่าไปบ้านอันน่ะ
ผ่านบ้านอิหยัง
ดอนดอนอิหยังซะ
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวกูเบิ่งก่อนเด้อแป๊บหนึ่ง
ดอนดอนอิหยัง
บ่แม่นมันมีชื่อบ้านอยู่
เจ็ดในกล่องมันอัน อันนี้เนาะ
ผ่านยังบ้านนกกกแม่ผ่านอยู่
เออผ่านผ่านออกกัน
เอามีมีคนบ้านนกกกมาอยู่บ่
<coughs> มี
สิพาของเมื่อหั้นนะสิพา
ถามติว่าอันนั้นเราจักบ่อันน่ะ
สิพาจดหมายเมื่อให้แม่อะน่ะ
เจ้าฟ้าน้ำก่อนสิฟ้าน้ำโดดเดี๋ยวที่เจ้าลงให้ต้องนกโกเพิ่นค้าทางกับนกโกเพิ่นค้าหาทานใกล้เครื่องค่ะ เอาเบอร์โทรศัพท์มา
โดยเอาเบอร์มา
เอาเราสิจักบ่ได้อันนั้นถามติ คืออันมันมันบ่มีผู้ใดมาเอาแล้วค่ะ
มันบ่มีไผมาเอาแม่ส่งมันให้เลย
แฮะ
สิพากไปให้บะคนบ้านนกกกหั้นนะแม่ชื่อพ่อวิไส กับแม่ที่ เพราะว่า เพราะว่าอันนี้เพราะว่าติดต่อเลาบ่ได้หั้นนะแค่อยากฝากจดหมายไปหาเลาซื่อซื่อ
ก็เสียไว้ห่านหั่นแหละติดต่อบ่ได้จะได้มันสิจัก
แน่
มันสิจักกด
ต้องฝากเมื่อกับคนบ้านอันน่ะเองบ้านนกกกเองแล้วก็ให้แล้วก็แล้วก็หาเลาแล้วก็เอาไปส่งเรือนแม่
เออ
เนาะ
เฮาสิจักบ่ได้
เลาสิจักอยู่
ว่ามันสิมีบ่คนบ้านนกโกมันก็น้อยกว่าแล้วมันสิมีอยู่ ไม่ได้มาเบอร์โทรติดต่อไปหั่นนะ <coughs> ก็ลงไปทางเขาบ้านนกโกค่ะ
เฮาก็บ่จักของเก่า
เราก็บ่จักเบอร์เลาเนาะ
ของ ลูกชายเราอยู่อยู่กรุงเทพค่ะ
ลูกชายเลาอยู่กรุงเทพนะ แต่ก็ลูกชายเลาติดต่อแม่เลาบ่ได้ก็เลยให้ให้ฝากจดหมายไปให้เลานะแต่ว่าข้อยก็บ่มีเบอร์ติดต่ออิหยังเลาเลย บ่มีอิหยังมีแต่
มันไกลแล้วเบิ่งก่อน
เพิ่นก็ฮู้อยู่แต่ว่า สิสิมีค่าฝากให้อยู่บ่เนี่ยได้อยู่บ่ค่าฝาก
โดยมีอยู่ถ้าถ้าไปฮอดเลาโลด
เออเอามาให้ เออ ค่าฝากมาให้ข้อยก็สิติดต่อเองให้
อ๋อโดย
แล้วก็เอาเบอร์เราไว้นำติ
เอาเบอร์เอาเบอร์เจ้ามาก็ได้
นี่เมียพออันนั้นอันเด เนี่ยพอป้อนอันเดมานกพุก
เออข่อยจักก็ดีนะแต่ว่าก็มีค่า
จัก
ค่าฝากให้
เออมีแต่ว่าเอาค่าฝากมาให้ข่อยสามพันข่อยติดต่อให้เอง
โดย โดยแม่เอาเบอร์เจ้ามาก็ได้เดี๋ยว
ศูนย์สามศูนย์
ศูนย์สามศูนย์
เก้าหนึ่งสี่
เก้าหนึ่งสี่
แปดหนึ่งสามสอง
แปดหนึ่งสามสอง
แม่แม่สมหวัง
แม่สมหวัง
เออบ่ยากข่อยติดต่อให้ดอก
พอดีมาเพาะเพิ่นพอดีเนาะ
พอดีมาพ้อคน
ภายในแต่จ้า
บ่มีเงินหน่อยค่ะ
เดี๋ยวเอาเงินบาทวะ
โอ้ยจะมาใหม่ใหญ่แต่พวกนี้
ไปหาแดกก่อนติ
เดี๋ยวข่อยเดี๋ยวข่อยไปหาแหลกอุ้ยบ่มีอันนี้เงินใบนี้อยู่บ่
เออเออ
ใบเอียงเช้าพันไหน
เออห้าพัน
ใบนี้จะเอาบ่
เอาอยู่บ่แม่แม่บาท ข่อยมีบ่เท่านี้แม่
มีแต่ใบนี่แล้วนี่
มีแต่ใบนี้
เสียเก้าบาทอะไรนี่เก้าบาท
เก้าบาทหกพัน
ฮะ
หกพันอีกก็สิบหกอีกก็อีกสี่อีกก็อีกห้าก็เกินเก้าพัน โดยแม่ขอบใจได้หลายเด้อ
เออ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 
โดยโดยโชคดีที่มาขอฮะตั้งโดนก็ไปก็มานะว่าน้องเห็น
จะหาคนมันหาอย่างอยู่เนาะ จะหารถมันแมนอยู่
เลย
รถมันบ่เออจะหาคน
จากจากนี้ไปจะไปเมืองโคงไกลบ่
ใกล้เธอ ประมาณร้อยเมตร
ร้อยโล
ร้อยโล
ป้า
ป้าเอา
โดยแม่ขอบใจได้หลายเด้อ แล้วตอนนี้พี่ใหม่กับฝากจดหมายแล้วเดี๋ยวน้องหอยพี่น้องพากันมาหอดบ่ได้ถอดหมวกกันน็อก
ไปใช้เลาะตลาดบ่ได้มื้อ
ไปเลาะตลาดก่อนไปจังเมื่อปะ
สิโดดได้ซะ
รถ รถจอดไปไสวะ จอดไปนี่วะจอดไปไหน
มีบ่อนฝาก
เอารถเขาไปจอดมาทางก็ได้ นี่เป็นคิวรถเนาะพี่น้องมันก็สิบอกเอ่อ บอกว่าคิวรถแต่ละแต่ละบอน คือคิวรถหยังเนาะคิวรถนี่เป็นคิวรถดอนโคงเนาะพี่น้องดอนโคง แล้วก็แต่ละเมืองหาเมือง อ่านุ่นละนุ่นละปะโมกเนาะหลายเมืองเรียนเรียนเรียนไป
เลาะตลาดก็บ่มีเงินกีบ ยากซะเลยกู
ตอนนี้เราก็ซื้อของ ตอนนี้ปีใหม่กับบ๊อบบี้ก็แบะตลาดแล้วเด้อเนาะพี่น้องแล้วเราก็สิขี่รถมา โลเอาอันนี้มาใส่
หลังจากมาแต่ฝากเครื่อง
แม่นหลังจากที่มาแต่ผากจดหมาย อ่าบอนผากจดหมายคิวรถคิวรถเมืองโค้งมันอยู่มันอยู่ห่างจากอยู่ตลาดลาวเฮืองเนาะพี่น้องอยู่นี่เป็นรักหยังบ่
รักแปด นักตลาดเรื่องนัก
รักสองบ่
สอง
อยู่นี่รักสองนะเราก็ขี่รถไปฮอดจนฮอดรักแปดเนาะรักสามรักสี่รักห้ารักหกรักเจ็ดรักแปดอยู่รักแปดเนาะหมองฝากเอารวมมาใส่ แล้วก็สิได้ขี่รถเมื่อแล้ว เอาใส่ทั้งรถนำเด้อ
นี่ ติดค่าน้ำมันอันไหนอีกเนาะ
เออติดค่าน้ำมันเข้าไว้อย่าลืมนะว่า
อย่าลืมนะ มันสิบ่แตก
เอาอันนี้ลงก่อนแฮ่งบ่ได้แล้วตอนนี้เราก็มาแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องมาแต่เมืองปากเซมาแต่ส่งจดหมายเนาะ
แม่น
เราก็พากไปนำรถนะรถโดยสารเพิ่นเนาะว่าเนาะเพิ่นว่าเพิ่นรู้จักเนาะว่าเนาะ
อืม
เพิ่นว่าเพิ่นรู้จักเพิ่นก็เลยสิเอาไปเอาไปไปไปให้หั้นนะไปส่งให้ให้พ่อพ่อวิไสแม่ที่เนาะอยู่เมืองโขงแขวงจำปาสัก
เราก็เอาเบอร์เพิ่นมาเอาเบอร์เจ้าของรถมื้อใดสิโทรถาม
แม่น เออเดี๋ยว มื้ออื่นหรือว่ามื้อหน้าก็จั่งค่อยโทรถามว่า ฝากให้ได้บ่อิหยังจั่งใดนะ
อ๋อ
แล้วก็บ้านน่ะเพิ่นบอกว่าเมืองโขงหั้นไกลประมาณเท่าใดบ่
ร้อย ร้อยกิโล
เป็นร้อยกิโลโอ้ตอนทำอิฐว่าเขาบ่เห็นรถเที่ยวบ่บีว่าสิไปเองกับปีใหม่กัน
อย่ามันมันโค้งแหวะเคยไปอยู่
ว่า <laughs> มันก็ไกลได้บ่จากบ้านเราไปหม้องคิวรถหลักแปดหั้นก็ประมาณห้าสิบกิโลเด้อจากหั้นไปเมืองโขงแปดเอ้อร้อยกิโลประมาณร้อยห้าสิบแต่ว่า
บ่ไปบ่มาสองสามร้อยพู้นแหละ
เออ
สามร้อยครับ
สามร้อย
สามร้อยปลายนิดๆเนาะ แต่ว่าโอ๊ยสามร้อยปลายไกลๆเองปี
ไกลหายหยังโลมันแดดไผสิอันนี้ ถ้า
จำปากเทะยังบ่ไกล
ถ้าถ้าบ่พ้อรถถ้าปีใหม่ก็ว่าว่าคิดว่าสิไปอันนี้หั้นแหละเนาะพ่อพี่น้องโชคดีแต่ว่าพ้อรถโดยสารแล้วเพิ่น
เพราะ เรากำลังเข้ามาเนาะ
แม่นเพิ่นก็รู้จักเนาะว่าเนาะพอดีเลยถ้าซั้นแม่นได้ไปเอง
จักเพิ่นสิรู้จักผิดคนบ่จักเพิ่นสิรู้จักถูกคนนะ
เออจักแม่นเพิ่นสิรู้จักถูกคนผิดคนแต่ว่าเนาะแต่ว่าในจดหมายหั้นก็บอกว่าแม่
อืม
เอ่อพ่อ พ่อวิไสแม่ที่หั้นแหละอยู่เมืองอันนั้นหั้นแหละเมืองโขง เมืองโขงแขวงจำปาสักหั้นแหละเนาะพ่อพี่น้อง
แม่น
แล้วก็เออแล้วก็เดี๋ยว ถ้าว่าถ้าว่าเพิ่นติดต่อกันได้เนาะเดี๋ยวปีใหม่สิมาอัปเดตให้เบิ่งอีกทีหนึ่งเนาะพ่อพี่น้อง
ว่าติดต่อได้แล้วบ่
เออว่าติดต่อได้แล้วบ่เนาะพ่อพี่น้อง
หรือติดต่อบ่ได้เนาะ
เออ
คำตอบก็ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าพู้นแหละ
เนาะพ่อพี่น้องเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงส่ำนี้เด้อถ้าถูกใจก็อย่าลืม
กดไลก์กดแชร์เด้อ
กดไลค์เด้อ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะพ่อพี่น้อง